สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานพลังพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ในไลฟ์มีดี ในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ทุกคนขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่า คนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นความสุขก็แชร์ให้คนอื่นไปนะคะ ทุกคนขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ ขอให้ได้รับกลับไปพันๆเท่าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะ เช้านี้นะคะเราก็จะมานะคะ มอบ random ให้กับทุกคนนะคะ ก็คือเราตั้งชื่อว่านะคะ ทั้งเอ่อเราตั้งชื่อว่านะคะห้าเทพารักษ์นะคะ ประจำประเทศไทยนะคะ ทั้งห้าเทพารักษ์ห้าพระองค์เลยนะคะ เทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ที่ประจำสถิตอยู่ในประเทศไทยที่รักษาคุ้มครองประเทศไทยนะคะ ท่านอยากจะมอบอะไรอยากสื่อสารอะไรกับคุณที่คุณเป็นนะคะหนึ่งในร้อยล้านคนที่เป็นลูกของท่าน เพราะว่าทุกคนที่เกิดในประเทศไทยเป็นลูกของท่านแน่นอน ได้มาพึ่งโพธิสมภารนะคะ บารมีของท่านก็คือจะมีนะคะ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี พระเจ้าเจตคุปต์ พระเจ้าหอกอง นั่นเองนะคะ ที่คุ้มครองประเทศไทย ไม่ให้มีสิ่งใดมาก้ำกาย และท่านอยากจะคุ้มครองคุณ และบอกคุณสื่อสารกับคุณในเรื่องใดนะคะ ณ ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขออนุญาตองค์เทพทั้งห้าโอเคค่ะ มาค่ะ วันนี้เราใช้ไพ่นะคะ เราใช้ไพ่รุ่นบุกเบิกของเราเลยนะคะ นะคะ มาเปิดเลย อันนี้เป็นไพ่ที่แบบเราเปิดในชีวิตประจำวันเราตลอดและไพ่นี้แหละค่ะ เป็นไพ่ที่แบบว่าเรามาใช้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ นะคะ เป็นพี่ใหญ่เลยนะคะ นะคะ มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ท่านอยากบอกอะไรตอนนี้ท่านได้รับทราบสิ่งที่คุณอธิษฐานหรือไม่ สิ่งที่ลูกดวงอธิษฐานท่านได้รับทราบไหมคะ การสื่อสารนะคะ บางคนท่านก็ได้รับทราบนะคะ บางคนท่านก็จิตยังไม่ถึงท่าน นั่นเองค่ะ บางท่านนะคะ บางท่านจิตยังไม่ถึงท่านนะคะ อ่าบางท่านจิตถึงแล้วนะคะ การสื่อสารคุณนะคะ ไปขอท่านเรื่องเงินใช่ไหม บางคนนะคะ สื่อสารถึงท่านนะคะ นึกจิตถึงท่านเรื่องการเงินนะคะ ไปขอเงินกับท่านนะคะ ขอเจรจาเรื่องการเงินกับท่านใช่ไหมคะ ไปขอพรกับท่านเรื่องเงินนะคะ การสื่อสารของคุณ บางคนไปขอเรื่องเงิน แต่ว่าสื่อสารจิตไม่นิ่งก็จะไม่ได้นะคะ เราบอกเลยนะคะ ถ้าจิตนิ่งถึงจะได้นะนะคะ เพราะคุณไปขอเรื่องเงินแน่เลยนะคะ คุณตั้งจิตอธิษฐาน บางคนก็สื่อถึงท่าน บางคนก็สื่อไม่ถึงนะคะ แล้วไงต่อคะ ตอนนี้ภพคุณภพของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณณขณะนี้ คุณรู้สึกว่า ตัวเองมีความแบบว่าเป็นภาวะ เขาเรียกว่าภาวะพะวงใช่ไหมคะนะคะ สองจิตสองใจ แต่ว่าเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นผู้ให้คุณเป็นเพศแม่มากนะคะ ใครที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะ คุณเป็นสายเปย์ เป็นผู้ให้ เป็นคนที่ใจดี มีเมตตา เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดนั่นเองค่ะนะคะ เป็นคนอ่อนโยนมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ใครมาพูดอะไรก็สงสารเขา นั่นเองค่ะนะคะ เป็นคนใจดี อ่า ใจดีกับคนอื่น แต่ใจร้ายกับตัวเอง นั่นเองค่ะ นะคะ คุณไปขอให้คุณได้หลุดพ้นออกจากบางสิ่งบางอย่าง ที่มันพัฒนาการคุณไว้ ความกังวล ความหวาดระแวงในตัวคุณนะคะ ให้หลุดพ้นออกไป ความเป็นคิดกังวล คิดบางสิ่งบางอย่าง นั่นเองนะคะ ตัวคุณณขณะนี้นะคะ โอ้ ปัญหาที่รุมเร้า ปัญหาอุปสรรคที่รุมเร้าค่ะ คุณไปขอท่านให้คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคที่รุมเร้าที่มาทุกรอบด้านเลย จนคุณไม่รู้ว่าจะแก้ตรงจุดไหนดี ใช่ไหมคะ นะคะ จนคุณไม่รู้เลยว่าจะแก้ตรงจุดไหนดี และ นะคะ ปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ที่การเจรจาต่อรองบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนคุณก็แก้ปัญหายังไม่ได้ นี่คือคุณไปขอท่านนะคะ ให้ปัญหาเรื่องการเงิน ให้คลายทุกข์ลงในเรื่องปัญหาการเงิน หรือปัญหาอื่นๆที่เข้ามารุมเร้า นั่นเองค่ะ รอท่านบอกว่า คิดทบทวนนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดจากใครนะคะ เกิดจากใครเป็นคนวางระบบต้นเหตุมันมีนะคะ เพราะฉะนั้นลองคิดทบทวนที่ปัญหาที่คุณอ่อมคุณยมนะคะ คุณไม่ปลดเงื่อนไข ไม่ปลดล็อกตัวเอง แล้วปัญหามันเริ่มสะสมสะสมสะสมเรื่อยๆ ก็เพราะตัวคุณเอง นั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นได้ ต้องทำอย่างไรคะ ถ้าคุณจะหลุดอยากจะหลุดพ้นออกจากปัญหา ต้องทำอย่างไรคะนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเป็นตัวแทน ต้องทำอย่างไร ให้คุณรักตัวเองค่ะ คุณต้องรักตัวเองก่อน ก่อนที่นะคะ จะรักคนอื่น คุณต้องมอบความสุขให้กับตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะมอบความสุขให้คนอื่น นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ พยายามอย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อย่าคิดไปก่อน เพราะพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง นั่นเองนะคะ แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ปัญหาที่หนักหน่วงของคุณ คุณที่ผ่าน คุณสู้ไงคะ คุณสู้อยู่คนเดียว คุณไม่กล้าบอกใคร ปัญหาเนี้ยนะคะ คุณสู้มากนะคะ สู้แล้วก็ไม่กล้าบอกใคร บางคืนนอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับด้วยซ้ำแล้วไงต่อคะ นะคะ ไม่กล้าบอกใครนะคะ แล้วก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ มีคนมาทำร้ายคุณ คุณก็ไม่กล้าบอกนู่นนี่นั่น คุณก็ไม่กล้านะคะ แล้วไงต่อคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณนะนะคะ คุณทำบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ตรงเวลานะคะ บางคนนะคะ แต่ว่าเราบอกเลยว่าสิ่งที่คุณขอไว้มันจะสมปรารถนาแน่นอนนะคะ มันอาจจะได้ดีกว่าสิ่งที่คุณหวัง นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ The Wheel of Fortune นะคะ ฝันร้ายบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่ ทำหลบหลบซ่อนๆ มันอาจจะไม่เป็นตามที่คุณปรารถนา แต่ตอนนี้ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนับจากที่คุณเข้ามาดูนะคะ ชีวิตกำลังจะคลายปมปัญหาต่างๆนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ The Wheel of Fortune ด้านหลังความลังเล ความไม่แน่ใจการไม่กล้าตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง แต่ชีวิตคุณ The Wheel of Fortune นะคะทุกคน ตอนเช้าเราพูดเสียงดังไม่ได้นะคะทุกคน ต่อค่ะ มันจบลงแล้ว ชีวิตที่ถาโถมไปด้วยอุปสรรค ชีวิตที่นะคะ ถาโถมไปด้วยอุปสรรคปัญหาที่รุมเร้า ปัญหาต่างๆ คุณเจอ โอ้โห ใครเป็นเจ้าของแรนดอมนี้เนี่ย คุณเจอมา โอ้โห ทุกคน เราบอกเลยว่าใครเป็นเจ้าของแรนดอมนี้คะ คุณเจอมาแบบ โอ้โห ทุกคน คุณเจอมาตื่นเช้าขึ้นมา คุณตื่นเช้าแล้วลืมตาขึ้นมา ถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้ว คุณได้ผ่านชะตากรรมนะคะ ปัญหาที่ถาโถม ปัญหาที่ โอ้ไม่รู้จะปัญหาอะไรแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาว่าดิ่งสุดมันก็จะขึ้นสู่สามัญ ต่ำสุดก็จะขึ้นสุดนะคะ เหมือนที่นะคะ บางคนรวยมาแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อค่ะนะคะ การงาน บางสิ่งบางอย่างชีวิตคุณจะก้าวเริ่มขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณเหมือนขึ้น เหมือนได้เติมเต็มตัวเอง เหมือนได้รดน้ำต้นไม้ เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่กำลังจะเริ่มเติบโต แต่ยังไม่ออกดอกออกผล นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ จัสติ ชีวิตของคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณโหยหาความยุติธรรม แน่นอนเราบอกเลยว่า คนที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะคะ ถ้าใครรับไม่ได้นะคะ เราบอกเลยว่า ตัดผ่านไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณเจอมาเยอะจริงๆ แรนดอมนี้นะคะ แปดดาบ สามดาบ เก้าดาบ สิบดาบ ห้าดาบ เจ็ดดาบ ไม่รู้จะพุนขนาดไหน ที่เราบอกว่าคุณลืมตาตอนเช้าตื่นขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะ ทุกคน ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ท่านมาอวยพร ท่านมาบอกว่า โชคชะตาของคุณกำลังปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณจะมีเงินคุณไปขอเรื่องเงินกับท่าน ส่งสัญญาณนะคะ จิตนิ่ง ขอเงินกับท่าน คุณขอสาม คุณจะได้สิบนะคะ ขอสาม คุณจะได้สิบ ต่อรองกับท่าน โชว์เลยค่ะ เอาแอปมือถือขึ้นมาโชว์ แล้วโชว์ให้ท่านดูนะคะ บอกว่าท่านคะ เนี่ยค่ะ เงินในบัญชีหนูมีเท่านี้ หนูอยากมีเงินเข้าบัญชีในที่นี้ หนูขอพรพระองค์ท่านให้ช่วยหนูได้ไหมคะ ขอพระการชัยศรี พระเจ้าทรงเมือง พระเจ้าเสื้อเมือง พระเจ้าเตชคุป พระเจ้าหอกองที่เป็นเทพารักษ์ คุ้มครองประเทศไทยในที่นี้นะคะ ให้พรหนูด้วยเถิด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดในใจก็ได้นะคะ ทุกคน ต่อค่ะ ทุกคน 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 เมื่อคุณไปไหว้ท่านเสร็จ ให้คุณเดินมา เดินย้อนกลับนะคะ มาที่นะคะ พระแม่ธรณีนะคะ เมื่อคุณเดินไปแล้วนะคะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จ คุณเดินย้อนกลับมานะคะ ไหว้พระแม่ธรณี แล้วเอาน้ำมนต์จากพระแม่ธรณีกลับมาที่บ้าน มาอาบพรมนะคะ สระผมราดตัวเลย ให้ท่านปัดเป่าอุปสรรคสิ่งชั่วร้ายนะคะ ที่อยู่ในตัวคุณ น้ำมนต์ที่เหลือเอามาปัดเป่านะคะพรมทั่วบ้านคุณให้ปัดเป่าเสนียดจันไรอุปสรรคต่างๆสิ่งไม่ดีออกไปจากบ้านคุณนั่นเองนะคะใครที่ศาลหลักเมืองนะคะศาลหลักเมืองทุกทุกจังหวัดมีนะคะ และพระแม่ธรณีนะคะก็มีนะคะเพราะฉะนั้นขอน้ำมนต์จากพระก็ได้ค่ะนะคะขอน้ำมนต์จากพระก็ได้นะคะถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะ นะคะใครอยู่ต่างจังหวัดขอน้ำมนต์จากพระที่พระพุทธพระประธานที่มีอายุร้อยปีขึ้นไปหรือไม่ก็องค์ที่อยู่บ้านในหมู่บ้านคุณนั่นแหละค่ะนะคะ การเงิน และการเงินคุณจะเข้ามาเห็นเห็นขอเงินขอทรัพย์ขอโชคจากพระเทพารักษ์พระเทพารักษ์ท่านจะให้ความสุขกับคุณแต่คุณจะต้องนะคะขอพระแม่ธรณีด้วยเพราะพระแม่ธรณีเป็นเจ้าที่ทั่วอาณาจักรจักรวาลนี้นั่นเองนะคะต่อค่ะ Hermit นะคะ เวลาคุณขอนะคะให้คุณตั้งสติให้มั่นนะคะอย่าอย่าลังเลขอได้แค่อย่างเดียวนะคะเวลาขอไม่ใช่ขอนู่นขอนี่นะคะท่านก็แล้วเวลาขอนะเอ่ยชื่อตัวคุณไปเลยชื่อนามสกุลชื่อเปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนเลขที่บัตรประชาชนนะคะแล้วคุณจะได้ตามที่คุณหวังนะคะนะคะเอ่ยบ้านเลขที่ด้วยนะคะเอ่ยบ้านเลขที่ด้วยนะ Temperance อยู่คนเดียวเวลาตั้งจิตนะคะแล้วก็ขอนะคะแล้วมันจะชีวิตคุณจะกลับร้ายกลายเป็นดีนั่นเองเมื่อคุณทำตามที่แม่หมอบอกนะคะไพ่อยากสื่อสารแบบนี้นะคะเพราะอุปสรรคคุณมากมายเหลือเกินนั่นคือคุณยังไม่ได้ขออภัยพระแม่ธรณีไปขอน้ำมนต์จากพระแม่ธรณีแล้วบอกว่าขอน้ำนมจากพระแม่ธรณีเอามาสักขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้แล้วก็นะเมตินะเมตินะเมติ เวลาตอนเช้านะคะ อาบน้ำให้พูดอย่างนี้นะพุทธังล้างหน้าธัมมังล้างทุกข์พระสงฆ์เพิ่มสุขยาตายามดีสวัสดีมีชัยอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยจบ นะคะแค่นี้เองนะคะตอนเช้าเวลาอาบน้ำนะ ทำตอนไหนก็ได้ไม่มีน้ำมนต์ก็ทำได้นะคะต่อค่ะ ทุกคน ทุกคนแล้วการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ สิ่งที่คุณขอคุณจะได้ตามที่คุณขอคุณขอเท่าไหร่คะคุณขอสามคุณจะได้สิบคุณจะได้หกบางคนนะคะจะได้มีคนเข้ามา support ช่วยเหลือคุณในด้านการเงินนั่นเองค่ะ ทำตามที่เราบอกนะคะทุกคนนะคะ ก่อนที่นะคะ เพราะว่าคนคนที่เป็นแรนดอมนี้เราบอกเลยนะคะว่าคุณเจออุปสรรคมาหนักมาก หนักหกหกเลย แปด เก้า สิบ เจ็ด ห้า สาม แล้วก็แฮงแมน แล้วก็สอง เราบอกเลยว่า นับจากนี้ชีวิตคุณจะไม่เปื้อนดิน เปื้อนโคลน เปื้อนอุปสรรค จะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ต่อค่ะ The Moon ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องลังเลนะคะ ใจคุณนั่นแหละนะคะ ใจคุณเป็นกังวล ใจคุณลังเลกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ หนูขออีกสัก สักห้าใบได้ไหมคะ นะคะ การเขาจะหลังจากดวงชะตาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ชีวิตเริ่มใหม่ หนูขอสักนิดนึงได้ไหมคะ ชัยชนะคุณจะมีความเข้มแข็ง ชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญมา นับจากนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง คุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ มากล้านล้านเท่าเพราะคุณเจอวัคซีนตัวใหญ่ เหมือนคุณเป็นโรคร้ายแรงชนิดหนึ่ง แล้วคุณเหมือนมันเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายแล้วคุณเลยมาเจอยาดี ยาดีในที่นี้มันคือจังหวะชีวิตของคุณด้วย ที่คุณมีโอกาสได้เจอแม่หมอ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ นะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรคะ การเงิน ไม่ว่าคุณปรารถนาประสงค์สิ่งใด ไม่ว่าชัยชนะเรื่องการเงิน การเงินจะเข้ามาหาก่อน ในเดือนตุลานี้แหละค่ะ การเงินจะเข้ามาหาคุณ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามา เงินไหลรัวๆ การงานก็จะเจริญรุ่งเรือง ถ้าใครเป็นผู้ชายนะคะ ชีวิตคุณจะมั่งคั่ง คุณจะอารมณ์ดีขึ้น คุณจะมีความคิดเป็นผู้นำมากขึ้นจากที่แต่ก่อนคุณไม่เคยมีความคิดเป้าหมายของคุณ นับจากนี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้ มันเหมือนเป็นเป็นสารสัญ สายสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณได้รู้ว่าคุณได้ตั้งตัวของคุณเองเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ชีวิตของคุณก้าวใหม่ของคุณ การงานมั่นคง คุณจะมี กิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ บางคนมีอยู่แล้วแหละ แต่บางคนนะคะ จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตค่ะ The Star ชีวิตของคุณใหม่ มันจบสิ้นแล้วค่ะ ปัญหาที่ โอ้โห เราเรียกปัญหาปัญหาที่แบบ เหมือนคุณเป็นโรคร้ายแรงแล้วเพิ่งมาเจอยาดีนะคะ แต่ชีวิตคุณก็อยู่รอดได้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ความเสี่ยงนะคะ ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้น คุณจะชนะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น นั่นเองค่ะ ดาวดวงใหม่โอกาสใหม่มาถึง การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มตั้งตัวได้ไม่เกินสองเดือนนี้ ชีวิตคุณจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคที่เลวร้าย เราเรียกว่าอุปสรรคปัญหาที่เลวร้าย เหมือนพายุเฮอริเคนนะคะ พายุเฮอริเคนชีวิตของคุณน่ะนะคะ เราบอกเลยเจอหนักมาก ใครเป็นเจ้าของแรนดอมนี้ เรายอมรับเลยว่าแต่ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้ว พายุเฮอริเคนแห่งชีวิตของคุณได้จบลงแล้วนับจากนี้ คุณอย่าลืมไปไหว้ศาลหลักเมืองคุณและขอน้ำพระแม่ธรณีมาพรมบ้านพรมตัวคุณพรมตัวครอบครัวของคุณตามที่แม่หมอบอกนะคะ แล้วเวลาอาบน้ำตอนเช้าทุกวันถึงไม่มีน้ำมนต์ก็ตาม เขียนมาอาอุนะคะ เราลืมบอกนะคะ มาอาอุในน้ำอะค่ะ มีขัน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 ก็ได้ค่ะ แล้วก็เขียนว่ามะอะอุนะคะ แล้วก็พอล้างหน้าก็พุทธังล้างหน้า ถ้าไม่เขียนก็ได้นะคะ พุทธังล้างหน้า ธัมมังล้างทุกข์ สังฆังเพิ่มสุข อิติปิโสภควา เห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะคะ สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา เห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วย นั่นเองค่ะ แล้วเช้านั้นคุณจะเหมือนมีหน้าหน้าทองอยู่ในตัวนะคะ นั่นแหละค่ะ ทำแบบนี้นะคะ และนี่เราบอกได้เลยไม่เกินสองเดือนชีวิตคุณ ดี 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 ทำนะคะ นี่คือเทพารักษ์ทั้งห้ามาแจ้งข่าวให้คุณได้ทราบตามนี้ค่ะ พายุเฮอริเคนของคุณได้จบลงแล้วนะคะ นับจากนี้ถือว่าคุณเก่ง คุณเยี่ยมมากเจ้าของแรนดอมนี้นะคะ เราเปิดไปเราโห คุณเจอหนักมาก ถ้าใครดูจบนะ คุณผ่านจุดแย่มาสุด แย่สุดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ